ขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ ครับลงแล้วครับ ขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ
คุณน้อยเสร็จนะครับ
Alsthom นะครับ น่าจะเครื่อง cat น่าจะ สี่หนึ่งสองสี่นะครับ
หนึ่งสอง
เพราะว่า เมื่อวานก็ได้ สี่หนึ่งสองสี่ น่าจะ สี่หนึ่งสองสี่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวจะว่าอีกแป๊บนึงเดี๋ยวรถมาครับ มาครับมาอย่าง slow slow นะครับ ช้าๆนะครับ เพราะว่ารางมัน ค่อนข้างสุดนะครับ ก็ต้องเบาๆหน่อยนะครับ สี่หนึ่งสองสี่ครับ เครื่อง cat
หนึ่งสองสี่ครับลูกครับ ขอซ้ายสโลครับ
พี่เต้สวัสดีครับ อ๋อวันนี้มีตู้ปั่นอากาศมาด้วยครับโอ้ยวันนี้พิเศษนะครับ ตู้ปั่นอากาศมาด้วยนะ ตู้นั่งชั้นสองครับ ตู้ท้าย